All New Suzuki Fronx The Icon Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณ โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวมั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครันกับ All New Suzuki Fronx ที่คุ้มค่า คุ้มราคา พร้อมให้คุณสัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th เติมความแข็งแกร่งให้กับทีมของคุณ โดยนักเตะทีมชาติไทยโจนาธานเข็มดีและเอเลียสดอเลาะคลาสไทยเบส 2025 ที่เกมฟุตบอลอันดับ 1 FC ออนไลน์เท่านั้นเล่นบนคอมสนุกกว่า คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ 036 341 200 สวัสดีครับผมกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันจันทร์นะครับหลังเกมที่ยูไนเต็ดเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากนี้ก็ต้องรักษาโมเมนตัมเอาไว้ให้ได้ครับความสม่ำเสมอนั้นสำคัญมากๆในฟุตบอลลีกนะครับก็ต้องรอดูเกมต่อไปหลังพักเบรกทีมชาติครับช่วงนี้ก็ติดตามบอลทีมชาติกันต่อเนื่องได้ก่อนที่จะกลับมาเจอกับบอลลีกช่วงกลางเดือนนะครับเป็นเกมสำคัญที่แอนฟิลด์เจอกับลิเวอร์พูลซึ่งผลงานลิเวอร์พูล3นัดหลังเนี่ยไม่ดีครับยูไนเต็ดก็ ดีขึ้นจากเกมล่าสุดแต่ก็ยังขาดความสม่ำเสมออยู่นะครับหลายคนจับตาไปที่เกมแดงเดือดที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนครับส่วนเนื้อหาวันนี้ที่นำมาฝากกันเนี่ยมีบทสัมภาษณ์ต่างๆควันหลงหลังเกมบทวิเคราะห์ต่างๆที่นำมาฝากกันรวมถึงอาวุธลับของอโมริมด้วยที่อาจจะเปลี่ยนแปลงทีมได้ในช่วงหลังจากนี้นะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านไหนสะดวกสนับสนุนกันสามารถสมัคร member เลือกสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างแล้วก็กดติดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราขอบคุณมากครับ ก็มีข้อมูลออกมาบอกว่ารูเบน อโมริมเนี่ยถึงแม้จะยังชนะ2เกมติดไม่ได้นะครับแต่เขาเนี่ยไม่เคยแพ้3เกมติดเหมือนกับอาร์เนอร์สล็อตที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับซึ่งสถิติดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้จะเชิงขิงหรือว่าเปรียบเทียบแต่อย่างใดเพราะว่าอโมริมก็ยังมีผลงานในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่สม่ำเสมอนะครับแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังต้องหาจุดเปลี่ยนต่อไปในช่วงหลังจากนี้เพราะพวกเขาสะดุดมา3นัดแล้วตั้งแต่เกมพาเลสกาตาสลายจนมาถึงเกมล่าสุดแพ้เชลซีในนาทีบาปนะครับส่วนฝั่งยูไนเต็ดนั้นก็ต้องพยายามปรับแก้ในเรื่องของขุมกำลังแล้วก็วิธีการเล่นอยู่บ้างโดยเฉพาะโมเมนตัมของเกมที่หลายคนก็ยังไม่ค่อยพอใจครึ่งหลังเท่าไหร่นักที่ยังยิงเพิ่มไม่ได้นะครับเหมือนกับเกมนั้น drop ลงไป จากที่ครึ่งแรกทำได้ดีอยู่แต่ก็หลายๆคนก็ได้เห็นจุดดีทั้งคำชื่นชมที่มีต่อเซเนอร์ลาเมนนะครับบาไตเดลิกหรือแม้กระทั่งด้านบนอย่างเบนจามินเชสโกและเมสันเมาส์รวมถึงไบรอันเอมเบโม มาดูบทสัมภาษณ์ของเลจิสเลบรีสครับ กุนซือของซันเดอร์แลนด์นะครับที่พาทีมมาเยือนที่โอลด์ทราฟอร์ดซึ่งเป็นในรอบกว่าเกือบ 10 ปีนะครับครั้งสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปี 2016 ครับปีนั้นเนี่ยยูไนเต็ดชนะไป 3-1 ที่โอลด์ทราฟอร์ดครับเลบรีสจะบอกว่า ด้านขวานะครับพื้นที่ของอามัดและเอมเบโมนั้นแข็งแกร่งมากๆ เขาบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่ายูไนเต็ดมีจุดแข็งอะไรพวกเขาเนี่ยมักจะเล่นเกม direct หรือว่าบอลเดินทางที่ไม่ได้มากจังหวะนักนะครับใช้บอล direct โจมตีเข้าไปแย่งบอล2กลับมาครองได้ดีซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุด แนวทางการเล่นแบบนี้โดยที่แมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมเนี่ยเมื่อมีอามัดเล่นกับอัมเบโมสามารถสร้างปัญหาให้คู่แข่งได้มากมายนะครับเลบิยังได้ชื่นชมการเก็บบอล2กลับมาครองของยูไนเต็ดที่ทำได้ดีด้วยในหลายจังหวะทำให้ลูกทีมของเขาเนี่ยไม่สามารถจะสวนกลับได้มาดูมุมมองอื่นจากนักวิเคราะห์ต่างๆกันบ้างครับเกรนฮอดเดิลนี่ครับอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษก็บอกว่าแผนของรูเบน อโมริมเนี่ยก็มีจุดดีแล้วก็จุดที่ต้องปรับปรุงครับเขาบอกว่าผมชอบวิธีการที่แมนยูไนเต็ดเมื่อมีบอลนะแต่ว่าพวกเขายังมีปัญหาเรื่องเกมรับอยู่บ้างพวกเขาเล่นได้ดีเมื่อมีบอลไว้กับตัวนะครับแต่ว่าเมื่อไม่มีบอลเนี่ยต้องปรับปรุงเรื่องของเกมรับยูไนเต็ดมีปัญหาในเรื่องของการ pressing ที่ยังไม่ดุดันเท่าไหร่โดยเฉพาะเมื่อบรูโน่กับคาเซมิโร่อยู่แดนกลางเขาเดินนั้นชื่นชมระบบของอโมริมที่ชัดเจนเมื่อตอน มีบอลหรือว่าบุกเข้าใส่นะครับแต่ปัญหาคือแดนกลางของบรูโน่ แฟร์นันเดสคาเซมิโร่ที่อาจจะเป็นจุดคำถามเมื่อเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่านี้ มาดูบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมในประเด็นต่างๆกันบ้างนะครับเขาบอกว่า ผมเห็นแล้ววันนี้ว่านักเตะนั้นสนับสนุนการเล่นของเรานะครับพวกเขาอยากทำให้ดีที่สุดผมรู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนโค้ชกันบ่อยๆการอยู่กับผู้จัดการทีมเนี่ยมันหมายถึงว่าต้องมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงทีมครับต้องแสดงออกด้วยการกระทำบางครั้งเมื่อมองมาที่ทีมของเราเนี่ยผมรู้เลยว่าเราเป็นทีมที่ดีกว่านี้ได้มันต้องแสดงออกบนสนาม คำพูดดังกล่าวก็เป็นการยืนยันว่า โค้ชยังได้รับการสนับสนุนนะครับแม้ว่าจะเจอการกดดันจากภายนอกนักเตะยังหนุนหลังเขาอยู่โดยตัวโค้ชอโมริมก็อยากเห็นนักเตะเนี่ยทำผลงานได้ดีต่อเนื่องรักษาความสม่ำเสมอเอาไว้นะครับอโมริมก็พูดถึงความสุขหลังเกมที่เขา ต้องเผชิญหน้าความยากลำบากในช่วงก่อนหน้าเขาบอกว่าผมเกลียดความพ่ายแพ้มากๆวันนี้เราชนะได้แล้วดังนั้นผมจึงแฮปปี้ครับมีความสุขกับช่วงเวลาที่เกิดขึ้น ซึ่งแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในโอลด์ทราฟอร์ดก็ต่างร้องเพลงให้กำลังใจรูเบน อโมริมที่สนามนะครับเป็นการบ่งบอกว่าเขายังให้การสนับสนุนทีมต่อไปแม้ว่าเจอปัญหายากลำบากหรือว่ากระแสวิจารณ์ก่อนหน้านี้ เกมเจอกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเป็นการคุมทีมนัดที่ 50 ของรูเบน อโมริมครับผู้จัดการทีมถาวรก่อนหน้านี้ทั้ง 5 คนไม่เคยชนะเกมนัดที่ 50 ได้เลยนะครับคนสุดท้ายที่ทำได้คือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเกิดขึ้นในปี 1987 ซึ่งก็เป็นเครื่องบ่งบอกว่าแม้ว่าจะผลงานยังไม่สม่ำเสมอ แต่ว่าเมื่อถึงจุดสำคัญหรือว่า milestone ที่ต้องทำให้ได้ในเกมที่น่าจดจำเนี่ยโอมริมก็สามารถผ่านไปได้สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ ในพรีเมียร์ลีกนะครับยูไนเต็ดชนะ 4 จาก 8 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกล่าสุดครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 เท่ากับว่าผลงานช่วงหลังกระเตื้องขึ้นนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้ติด rank ยาวๆหรือว่า ทำฟอร์มที่ต่อเนื่องได้แบบที่หลายๆคนคาดหวังแต่ถือเป็นจุดเปลี่ยนอันดีครับ โอมริมก็ยืนยันว่าเขาจะยังไม่ลาออกนะครับแม้ว่าจะมีข่าวออกมาก็ตามแต่การจับตามองของบอร์ดและพร้อมประเมินทุกสถานการณ์ก็ยังมีอยู่โดยบทวิเคราะห์จากต่างประเทศนะครับก็มีการพูดถึงหลากหลายประเด็นเขาก็บอกว่าโอมริมเริ่มที่จะกล้าเปลี่ยนแปลงบางอย่างแล้วนะครับอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงระบบแต่ก็เริ่มใช้ผู้เล่นบางคนที่อาจจะเป็น key man ในยุคใหม่ของเขาอย่างเช่นพยายามใช้อามัดที่วิงแบ็คขวาเล่นกับเอมเบโมเอาดาโลไปเล่นวิงแบ็คซ้ายบ้างกล้าเติมเมสันเมาส์เข้ามาในพื้นที่ด้านบนเพื่อช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูใช้เซนเนอร์ลาเมนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ปรับตัวเข้ากับทีมได้ลงเล่นนัดแรกแล้วก็เก็บ clean sheet ได้เลยนะครับ โดยจุดที่นักวิเคราะห์มองก็คือเขายังคงยึดมั่นในระบบของเขาและปรัชญาที่เขารู้ว่าจุดแข็งของเขาคืออะไรครับแต่ต้องปรับรายละเอียดเล็กน้อยเช่นเรื่องของการ control เกมให้ได้ต่อเนื่องโมเมนตัมของเกมต่างๆการเล่นเกมรับหรือแม้กระทั่งการเก็บผลการแข่งขันให้ดีกว่าเดิมในหลายเกมที่ ลงแข่งขันนะครับ มาดูสัมภาษณ์ที่พูดถึงนักเตะกันบ้างครับอมริมก็พูดถึงเบนจามินเชโก้เขาบอกว่าเชโก้เนี่ยมาที่นี่เพื่อยิงประตูแล้วก็สร้างโปรไฟล์ต่างๆครับเขาจะเป็น นักเตะที่มีเคมีร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีเชื่อมโยงกับ นักเตะที่เคยเล่นกับทีมมาแล้วครับ เชโก้ก็บอกว่า ผมยังสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับมีอีกเรื่องมากมายที่ยังไม่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะผลงานดีหรือว่ายิงประตูได้แต่เขามองว่าเขาสามารถพัฒนาต่อได้อีกไกลครับยังไม่ถึงจุดที่เต็มศักยภาพของเขา เขาฝันไว้ว่าการก้าวขึ้นมาในสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดลงเล่นเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันยอดเยี่ยมมากๆที่ยิงประตูได้ยิ่งกว่านั้นก็คือช่วยทีมชนะบรรยากาศมันน่าเหลือเชื่อ อมรินพูดถึงเซนเนอร์ลาเมนที่ลงเล่นเกมแรกนะครับเขาบอกว่า สำคัญมากๆกับการที่เขาได้ลงเล่นครับ คุณสมบัติทั้งหมดเขาช่วยทีมได้นะครับชนะในเกมแล้วก็ตื่นเต้นกับเขา เขาตั้งมาตรฐานกับตัวเองไว้สูงเขายังมีพื้นที่จะเติบโตกับทีมได้และทำได้ดีขึ้นอีกนะครับ ก็เป็นคำชื่นชมจากโค้ช อย่างอมริมที่พูดถึงเซนเนอร์ลาเมนบรรยากาศหลังเกมก็ดีมากๆนะครับ ลาเมนร่วม ดีใจกับเพื่อนๆครับมาไตเดลิกหรือแม้กระทั่งนักเตะทุกคนโดยเฉพาะผู้เล่นเกมรับนะครับมีสวมกอดกับอัลไทเบนีผู้รักษาประตูที่เป็นสำรองในเกมล่าสุด และก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆรวมทั้งเป็น Man of the Match ด้วย ผมยังพูดถึงเมสันเมาส์ด้วยนะครับเขาบอกว่าเมาส์เนี่ยตั้งเกมรับหรือว่าช่วยพื้นที่ด้านหลังได้ดีมากเล่นเกมรับได้ดีครับเขาฉลาดรู้วิธีการเปิดเกมรุกหรือว่าโจมตีเข้าใส่วิธีที่เขาทำเนี่ยมันยอดเยี่ยมครับเขาทำได้ดีเห็นได้ชัดว่าเมสันเมาส์เนี่ยก็เป็นอีก key man หนึ่งของอโมริมครับถ้าเขาฟิตต่อเนื่องแล้วก็ไม่เจ็บบ่อยเนี่ยก็ยังช่วยทีมได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของความขยันและเกม pressing รวมถึงการจบสกอร์ด้วยมาดูเรื่องของข่าวซื้อขายกันเล็กน้อยครับมีข่าวออกมาจากฝั่งอังกฤษนะครับ พูดถึง ดีลของคาร์ลอสบาเลบาบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยพูดคุยกับเอเย่นของนักเตะอย่างต่อเนื่องกำลังเจรจา กับ ตัวเอเย่นของบาเลบาเพื่อหาโอกาสที่จะดึงมาร่วมทีมในเดือนมกราคมครับหลังที่นักเตะเนี่ยดูจะ สมาธิลดลงไปกับไบรตันนะครับแล้วก็เหมือนก็อยากย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงหลังก็ไม่หลุดสำรองบ้างหรือไม่เล่นตัวจริงต่อเนื่องเท่าไหร่ โดยหลายสื่อก็เชื่อว่าบอร์ดบริหารน่าจะยังหนุนหลังอมริมและก็ซื้อกองกลางเพิ่มให้ในช่วงเดือนมกราคมอยู่ที่ว่าจะเป็นบาเลบ้าหรือดีลที่ถูกกว่านั้นนะครับแล้วก็ค่อยไปจัดหนักต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์ถ้าผลงานไม่ได้แย่จนเกินไป โดยแผนของอมริมอาจจะยังเป็นแผนคล้ายๆเดิมครับเล่น 3-4-2-1 หรือมองไป 3-4-3 แต่เขาเริ่มปรับเปลี่ยนในตัวของรายละเอียดไส้ในให้ดูแตกต่างไปจากเดิมนะครับนักวิเคราะห์ก็มองว่าเมสันเมาส์นี่แหละจะเป็น key man ด้านบนที่ทำให้บอลไปถึงเชโก้หรือว่าสร้างสรรค์เกมได้ทั้งสองฝั่งเพราะว่าขวาเนี่ยมีอามัดกับแอมเบอร์โมอยู่แล้วนะครับฝั่งซ้ายแค่ต้อง balance ให้มีสมดุลเจาะเขาทำได้ด้วยและเมาส์นั้นมีเรื่องของการช่วยไล่บอลหรือว่าความขยันอยู่แล้วอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงหลังจากนี้ครับอีกอย่างนั้นพอดูบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาส์นะครับเขาบอกว่าเขามีความสุขกับทีมนะครับ เช่นเดียวกับมีความสุขกับเชโก้และก็ลัมเมนที่ได้ลงเล่นและทำได้ดีมาก ซึ่ง ผมว่าเราลดแรงกดดันลงไปได้เยอะในทีมของเราครับรวมถึงตัวนักเตะเองทุกคนอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยเพื่อนๆนะครับรวมถึงคำพูดที่บอกถึงเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นและก็การเข้าใจระบบของอมริมเขาบอกว่าเขาเคยเล่นแผนนี้มาแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจถึงวิธีการของโค้ชของทีมมากขึ้นแสดงให้เห็นถึงว่าเมาส์อาจจะเป็นส่วนสำคัญและกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงเรื่องการบาดเจ็บของเขาครับแต่แผนนี้ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่บ้างก็คือแดนกลางนะครับที่คาเซมิโร่นะอายุเยอะแล้วบูโน่แฟร์นันเดสก็ยังต้องปรับตัวกับพื้นที่เบอร์ 6 ตรงกลางถ้าเขาเสียบอลง่ายเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อทีมได้ซึ่งเดี๋ยวดูว่าอมริมจะยกระดับขึ้นมาได้ดีไหมในช่วงหลังจากนี้ครับแมนยูไนเต็ดยังคงต้องรักษาความสม่ำเสมอเอาไว้นี่คือเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนแรกๆเหมือนกันครับแต่หลังจากนี้ก็คือบททดสอบสำคัญแล้วในการเจอกับลิเวอร์พูลครับขอให้มีความสุขกันกับชัยชนะนะครับตักตวงความสุขแบบนี้ไว้บ้างอย่าพยายามมองแต่แง่ลบหรือว่าสิ่งที่มันเป็นจุดที่ทำให้คุณไม่มีความสุขเลยครับเพราะทีมชนะแล้วขอให้เชื่อมั่นในแนวทางระยะยาวนะครับแล้วเดินหน้ากันต่อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ